ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง และจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าให้เขาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีอยู่ต่อบุตรของมนุษย์และให้เขาถวายเครื่องสักการะบูชาโมทนาพระคุณและเล่าราชกิจของพระองค์ด้วยร้องเพลงอย่างชื่นบานอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงพร้อมเสมอที่จะทนทุกข์และถูกข่มเหงเพราะนามของเรา ลูกเอ๋ยไม่มีการข่มเหงใดที่จะเสียเปล่าเลย ปัญหาและความเจ็บปวดล้วนเป็นโอกาสที่ทำให้เจ้าได้สำแดงความไว้วางใจในเรา การอดทนต่อการข่มเหงด้วยความกล้าหาญและการขอบพระคุณ นับเป็นการนมัสการเรารูปแบบหนึ่งซึ่งน่าชื่นชมที่สุดเมื่อลูกของเราถวายเครื่องบูชานี้ด้วยใจขอบพระคุณบนสวรรค์ก็เกิดความรื่นเริงยินดีส่วนบนโลกก็เช่นกันการอดทนต่อการข่มเหงเช่นนี้ทำให้เกิดผลและพรที่กระจายออกไปไกลเหมือนดังระลอกน้ำเมื่อการทดลองหรือการข่มเหงเกิดขึ้นจงจำไว้ว่าเราควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่ง และเราสามารถทำให้เหตุการณ์ทั้งปวง ร่วมกันก่อสิ่งดีได้ จงอย่าได้หลบซ่อนจากปัญหา หรือวิ่งหนีจากความเจ็บปวดเลย แต่จงยอมรับความทุกข์ร้อนในนามของเรา และนำความทุกข์เหล่านั้นเข้ามาถวายแด่เรา เพื่อให้น้ำพระทัยของเราสำเร็จ แล้วการทนทุกข์ของเจ้า จะมีความหมายและเป็นสิ่งที่นำเจ้าให้เข้าใกล้เรามากขึ้น ความชื่นบานยินดีจะปรากฏท่ามกลางขี้เถ้าแห่งความทุกข์ร้อนได้เมื่อเจ้าวางใจในเรา และขอบคุณเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสาหา และเฝ้าคอย